มาจ้า มากิน ขนมจีนไข่เค็ม กินกับใบ ซื้อมาเพื่อจะเอามาปลูกนะ เขาเรียกอะไรนะ ออกเผ็ดๆหน่อยๆ อืม กินกับนี่จ้า อืม ต้องตำใส่ขิงด้วยนะ ไล่ ไล่ไข้หวัด อืมกรอบ ทำเอง เจียวกับน้ำมัน อร่อย พริกไม่มีสีแดงมีสีเขียว เผ็ด เด็กนักเรียน คนทำงาน เป็นโควิดกันหมดเลย เราคนเดียว อืม ต้องกิน ต้องกินสมุนไพร คนเขาฉีดฉีดวัคซีนโควิดกันหมด เราไม่ได้ฉีดคนเดียว และเราไม่ได้เป็นโควิดคนเดียว